ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสโมสรได้มีการปล่อยภาพการฝึกซ้อมบนสนามหญ้าใน session ส่วนตัว ฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาจากอาการบาดเจ็บของเมสันเมาท์เจ้าของเสื้อหมายเลข 7 ตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมาท์ก็ถูกลักพาตัว เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลแล้วก็สนาม มันเป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างเรื้อรังนะครับทำให้เมาท์นั้นยังคงขาดความเสถียรในการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับ นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี การที่เมาท์มีภาพฝึกซ้อมบนสนามหญ้าแล้วก็ดูที่จะค่อนข้างโอเคเลยนะ ยิ้มแย้มแจ่มใส น่าจะกำหนดการนะครับ ตามที่หลาย ๆ สื่อคาดการณ์คือ ในช่วงปีหน้าเนี่ยกลับมาได้อย่างแน่นอนแหมพูดเหมือนนานเลยนะ <laughs> อีก2-3วันก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว ผมใช้คำว่าเดือนหน้าแล้วกันก็คือมกราคมนะครับ ปีหน้าเมสันเมาท์ค่อนข้าง100%ละ จะกลับมาได้ประมาณช่วงกลางเดือนนะครับ ที่จะสภาพร่างกายสมบูรณ์แบบ 100%นอกจากเมาท์นะครับ เราจะได้ลิซานโดมาติเนส กาเซมิโลกลับคืนสู่ทีมอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่ง 2 คนนี้ถือว่าเป็นขุนพลปีศาจแดง ตำแหน่งกระดูกสันหลังของทีม ไม่ว่าจะเป็นแดน 1 แล้วก็แดน 2 การได้ทั้งลิชากาเซมิโลรวมถึงเมาท์ด้วยนะครับ กลับมา จะถือว่าแมนยูจะมีความ full team มากขึ้น ในการที่จะเร่งโกยแต้มนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูคือโอ้โหทำแต้มทิ้งไปเนี่ยหลายคะแนนมากๆ ปัจจุบันนะครับแมนยู real time เก็บได้ทั้งหมด 31 คะแนน 31 แต้ม ถ้าเกิดเราวัดจากมาตรฐานในการติด top 4 ของแต่ละปีเนี่ย มันต้องมี 70 แต้มขั้นต่ำ เรายังขาดอีกประมาณ 39 แต้ม ดังนั้น ช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับ เราต้องห้ามพลาดแล้ว แล้วก็ภาวนาว่า มึงอย่าเป็นนัดหน้าแล้วกันนะ เออ ให้พวกกูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันดีๆหน่อย โอ้โห แล้วเจอฟอเรสของนูโน่นี่ไม่ธรรมดานะครับ เออเขาบอลเปลี่ยนโค้ชนะ ทีนี้กลับมาที่พูดค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ เราจำเป็นที่ต้องโกยแต้ม เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ การที่ตัวนักเตะตำแหน่งกระดูกสันหลังของทีม พวกตัวแบกกลับมา จะทำให้ทีมมีความสมดุลแล้วก็balance ในการจัดตัวลงไปเล่นแล้วก็เก็บผลการแข่งขันมากขึ้น นอกจากนี้นะครับ การที่เรานั้นได้คริสเตียนเอริกเซนกลับมาทำให้บอลตรงกลาง มันสามารถตั้งได้ นักเตะที่จะได้รับประโยชน์ก็คือบรูโน่รวมถึงบรรดาตัวรุกไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ด การ์นาโชและรวมถึงฮอยลุนด้วยนะครับอีริกเซนเป็น key player คนสำคัญมาก ๆ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ มีความเห็นของพอลสโค ที่ผมนำมาฝากกันด้วย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 28 เดือน 12 ปี 2566 ขอคนละ 1 ไลค์ 1 การกดติดตาม ขอพันไลค์เด้อพี่น้อง ขอบคุณยอดการ donate จากไลฟ์สดหลังเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับ ไปทีละอย่างนะฮะ ต้นคลิปผมแถมเรื่องของสถิติ แล้วก็โมเมนต์ที่น่าสนใจ ในช่วงเกมที่ผ่านมานะครับ ที่แมนยูสามารถพลิกนรกเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ ส่งผลทำให้แมนยูไนเต็ดนะครับกลายเป็นทีมที่เป็นจอมคัมแบ็กของศึกพรีเมียร์ลีกเรานับภาพรวมนะครับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่น 1 มาเป็นพรีเมียร์ลีก แมนยูนะครับคือทีมที่ ถูกนำไปก่อน 2 ลูกและสามารถคัมแบ็กกลับมาชนะได้ มากที่สุดนะครับที่จำนวน 14 เกมด้วยกันโอ้โห ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของแมนยูอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้เด็กผีหลายๆคนขายวิญญาณเชียร์ทีมนี้ เราไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุดแต่เราเป็นทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ หลายๆ ครั้งเราโดนนำไปก่อนเรามาที่จะโกงความตายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมันจะมีคำว่า Fergie Time อยู่ ตั้งแต่จบยุคของป๋านะครับสิ่งต่างเหล่านี้จางหายไปตามกาลเวลาและก็ตามยุคสมัยแต่ก็ยังพอมีมาให้เราเนี่ยได้เห็นไปบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็เกิดขึ้นอีกครั้งในเกมที่พบกับวิลล่าซึ่งมันจะมีในเหตุการณ์เดจาวูนะครับเคยเกิดขึ้นวันที่ 5 เมษายนปี 2009 หลายๆคนรับชมสดในวันนั้นหลายๆคนฟังวิทยุซึ่งผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อย่างหลังนะคือการฟังวิทยุ จอห์นนี่อีแวนออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ให้กับแมนยูในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่านะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่ 5 เมษายนปี 2009 ซึ่งในเกมวันนั้นแมนยูโดนวิลล่านำไปก่อน 2-0 ก่อนพลิกแซงชนะ 3-2 คริสเตียโนโรนัลโดนะครับทำได้ 2 ประตูและประตูชัยมาจากเฟเดริโกมาเคดาโอ้โหใครทันมาเคดาเล่นนะฮะ ในเกมนัดนี้ ให้ท่านผู้ชมทราบเอาไว้นะครับว่า จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยคุณอายุ เพิ่มขึ้นมา 14 ปีแล้ว <laughs> ภาพตัดกลับมานะครับ 26 ธันวาคมปี 2023 พี่จอนออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงพบกับแอสตันวิลล่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกันและแมนยูก็โดนวิลล่านำไปก่อน 2-0 เหมือนกัน สุดท้ายพลิกแซงชนะ 3-2 เหมือนกันเอาเดอเลฮานโด การ์นาโช ที่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเป็นไอดอล ทำได้ 2 ประตูและแมนยูก็มาได้ประตูชัยนะครับจากลาสวูดฮอยลุน ซึ่งเป็นการยิงครั้งแรกนะครับบนเวทีพรีเมียร์ลีกเหมือนกันด้วยฮอยลุนเนี่ยเหมือนกับมาเคด้าด้วย ที่ยิงประตูแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้นะครับในเกมวันนั้นเหมือนกันซึ่งฮอยลุนนะครับปัจจุบันเป็นดาวซัลโวสูงสุดของแมนยู เทียบเท่ากับ สกอตแม็กโทมิเน่นะครับที่จำนวน 6 ประตูรวมทุกรายการเท่ากันเลยนะ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับฮอยลุนจะสามารถเบิกสกอร์ในพรีเมียร์ลีก ให้กับแมนยูได้แบบต่อเนื่องนะขอให้แบบยิงได้แบบรัวๆหลังจากที่ปลดล็อกได้แล้ว ส่วนพี่จอนนะครับ ก็เหตุการณ์เดจาวูนะฮะไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า 14 ปีผ่านไปจะอยู่ใน อะไรที่มัน timing นะจังหวะที่แม่ง เหมือนกันหรือว่าคล้ายกันขนาดนี้ และนี่เป็นรายชื่อนักเตะอะคาเดมี่ของแมนยูนะครับวันที่ พบกับแอสตันวิลล่า ตัวจริงหรือว่าตัวสำรองไม่ว่าจะได้ลงเล่นหรือว่าไม่ได้ลงเล่น จะมีคอบบี้ไมนูอายุ 18 ปี วิลลี่คัมวาร่าอายุ 19 ปี แดนกออายุ 19 ปีฮานิบาลเมดบลีอายุ 20 ปีอเลฮานโดกาลานาโชอายุ 19 ปี มาคัตแรดฟอร์ดอายุ 26 ปี สกอตแม็กโทมิเนอายุ 27 ปี แล้วก็จอนนี่อีแวนอายุ 35 ปี เป็นยังไงครับรายชื่อสุดท้ายอย่างเฟี้ยวอเลฮานโดกาลานาโชนะครับทำสถิติกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุด ที่จำนวน 19 ปี 178 วัน ที่สามารถทำ2ประตูเป็นอย่างน้อยๆในวัน Boxing Day ศึกพรีเมียร์ลีกแซงหน้าไมเคิลโอเว่น ตอนอายุ 20 ปี 12 วัน เกมที่ลิเวอร์พูลนะครับเสมอกับนิวคาสเซิล2-2 ในปี 1999 กาลานาโชก็สามารถทำลายสถิติของโอเว่นได้นะครับ ในขณะที่แรดฟอร์ดนะครับจากการทำได้1แอสซิสต์เกมนัดที่ผ่านมาเท่ากับว่าแรชชี่นะครับทำไปแล้ว 39 แอสซิสต์บนเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็น top assist ของแมนยูในซีซั่นนี้เทียบเท่ากับบรูโน่ที่จำนวน 5 ครั้ง ส่วนบรูโน่นะครับเป็นนักเตะคนล่าสุดที่สามารถทำสถิติจ่ายบอลทะลุช่องมากกว่า 5 ครั้งในเกมนัดเดียวกันในศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เควินเดอบรอยน์เคยทำได้นะครับในเดือนสิงหาคมปี 2022 แทงแบบรัวๆเลย สถิติต่อมานะครับอันนี้นับตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2005 นับเฉพาะ 1 ปีปฏิทินนะครับบรูโน่แฟร์นันด์สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ครบ 100 ครั้ง นับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกก็คือตลอดทั้งปี 2023 นะตั้งแต่มกราคมถึงธันวา สร้างสรรค์โอกาสได้นะครับ 100 ครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะมากและมีเพียงแค่เมซุตโอซิลคนเดียวเท่านั้น เกิดขึ้นในปี 2015 ที่สามารถทำได้มากกว่าที่จำนวน 104 ครั้ง อีกเพียงแค่ 4 ครั้งเพื่อเทียบเท่าหรือว่า 5 ครั้งเพื่อแซงนะครับบรูโน่จะสามารถทำได้หรือไม่ เดี๋ยวมารอดูกันในเกมที่พบกับ Nottingham Forest ถ้าเกิดแซงได้นี่คือแบบมึงเวอร์มากเลย <laughs> <laughs> โอ้โห เห็นโอกาสในการสร้างสรรค์ที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ก็น่าเสียดายนะครับที่ตัวรุกของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสกอร์คือน้อยมาก ถ้าเกิดมึงคมๆกันหน่อยนะ หรือเอาง่ายๆว่าหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยผมว่าจำนวนแอสซิสต์ของบรูโน่จะเยอะมากกว่านี้ ตัดภาพมาที่เอริกเทนฮากนะครับ นักข่าวก็ถามเกี่ยวกับการเทหุ้น 25% ว่ามันจะมีผลกระทบหรือว่ามันจะมีส่วนที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับผลการแข่งขันไหมเทนฮากตอบว่าไม่คิดว่าจะมีผลกระทบต่อตัวนักเตะหรอกนะ เราก็ได้รับการแจ้งเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมดในช่วงเวลาที่ผ่านมาดังนั้นเลยทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรากำลังมองไปข้างหน้านะ ผมคิดว่ามันมีสัญญาณที่เชิงบวกมากขึ้น เชื่อว่าเซอร์จิม กลุ่มทุนอีนีออสพวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์ที่เพียบพร้อมทั้งฟอร์มูล่าวันทีมจักรยาน รวมถึงสโมสรฟุตบอล มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเข้ามาช่วยเหลือพวกเราได้ สนับสนุนพวกเราไปยังเป้าหมายที่พวกเรานั้นวางเอาไว้ พวกเขาต้องการทำงานร่วมกับเรา และพวกเราก็ต้องการทำงานร่วมกับพวกเขา อันนี้เทนฮากก็กล่าวถึงเซอร์จิมและก็กลุ่มทุนอีนีออสนะครับ เชื่อว่าจะสามารถพาสโมสรไปยังเป้าหมายที่โฟกัสร่วมกันได้ แล้วก็เทนฮากนะครับกล่าวชื่นชมอเลฮานโด กลานาโชจากฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดที่ลงเล่นเป็นปีกขวาแล้วก็ทำได้ 2 ประตู รับรางวัล Man of the Match หลังจบเกม เทนฮากกล่าวว่า โอ้โห เขาเป็นตัวอันตรายเลยนะ ในริมเส้นฝั่งขวา เรียกได้ว่าตลอดทั้งเกมเลย ก่อนหน้านี้ก็เช่นเดียวกัน เขาดูจะถนัดเล่นทางฝั่งซ้ายเป็นส่วนใหญ่ แต่ผมคิดว่าเขาอะสามารถเล่นทางริมเส้นฝั่งขวาได้ด้วย แล้วก็ปรากฏคือมันออกมา work ในเกมนัดนี้เขาสร้างอันตรายตลอดทั้ง 90 นาทีทำได้ 2 ประตู ในแดนหน้าของเราเนี่ย เล่นกันได้ดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็นแรชชี่ ลาสมุด แล้วก็อเลฮันโด พวกเขาทุ่มเทอย่างหนักในการกดดันแนวรับคู่แข่ง พยายามที่จะวิ่งตัดแนวรับ พวกเขากาจังหวะกันได้ดี แล้วก็สร้างความระทมกระบาลให้กับคู่แข่งอยู่โดยตลอด ซึ่งจากการที่การนาโชนะครับถูกปรับไปเล่นปีกขวา เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลมากๆ หลายๆคนเนี่ยโอ้โหแทบจะนึกไม่ออกเลยว่ามึงเคยลงเล่นปีกขวาด้วยเหรอวะ แม้กระทั่งโรเบโต กลานาโชนะครับลูกพี่ลูกน้องของกานาโช ก็ยังแสดงความเห็นนะครับลงบนโซเชียลมีเดียว่าโอ้โห เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะ เป็นเกมแรกที่เขาลงเล่นเป็นตำแหน่ง RW เพราะยังไม่เคยเห็นเขาลงเล่นที่ไหนเลย แม้กระทั่งตอนอยู่ที่ศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ ในส่วนของแรชชี่เองก็เล่นได้ดีมากทางฝั่งซ้าย ในช่วงที่ผ่านมาเขามีอาการป่วยรบกวน แล้วก็ยังมีในช่วง 1-2 เกมที่เราเลือกใช้กานาโชลงเล่นก่อนเขาทางฝั่งซ้าย เพราะว่าผมมองว่ากานาโชสมควรได้เล่นตรงนั้นก่อน ก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับ ทีนี้กลับมาที่แรชชี่เขาแสดงเห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่แค่ตัวอันตราย เขาเล่นในจังหวะเพย์สำคัญสำคัญ สร้างสรรค์โอกาสทำแอสซิสต์ยิงประตู ภายในทีม มีการแข่งขันกันอยู่โดยตลอดนะ เราต้องมารอดูว่าเราจะสามารถปรับจูนให้พวกเขาเข้าขารู้ใจกันได้อย่างไรบ้าง ส่วนลาสบูธฮอยลุนนะครับเทนฮากบอกว่า แน่นอนว่าผมได้พูดคุยกับลาสบูธหลายครั้ง ทุกครั้งผมจะบอกเขาว่า คุณทำประตูให้กับทีมชาติเดนมาร์ก คุณยิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นระดับเลเวลที่สูง เขาแสดงความสามารถออกมา ดังนั้นผมเชื่อว่าเขาอ่ะจะยิงบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน ขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ หลังจากที่สามารถเบิร์สกอร์แรกได้แล้ว เขาจะยิงได้เพิ่มอีกอย่างแน่นอน เวลาที่กองหน้าทำประตูไม่ได้เนี่ย มันเป็นปัญหานะ แต่เขาก็มี character ที่แข็งแกร่ง เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมุ่งมั่น มีบุคลิกที่ยิ่งใหญ่ ผมคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่กองหน้าจำเป็นต้องมี เมื่อคุณลงทุนทำงานหนักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวประตูเนี่ยมันจะมาเอง เอริกเทนฮากนะครับกล่าวถึงลาสบูธฮอยลุน ส่วนพอสโคนะครับตำนานรุ่นพี่ให้สัมภาษณ์แสดงทัศนะหลังจบเกม โดยมองว่า 3 นักเตะ key player ของแมนยู 3 คนนี้ภาวนาให้ อยู่ในสนามโดยตลอด อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้ เชื่อว่าจะทำให้แมนยูเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่มี 3 คนนี้อยู่ในสนาม และจะมีส่วนสำคัญในการลุ้นพื้นที่โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อันดับ 3 อันดับ 4 เนี่ยสำคัญมากๆจำเป็นต้องมี 3 คนนี้ นั่นคือบรูโน่ ลาเฟลวาราน แล้วก็คริสเตียนอีริกเซน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคริสเตียนอีริกเซนการมีอยู่ของอีริกเซนสำคัญมากๆทำให้แดนกลางเนี่ยมันสามารถ control คุมบอลให้นิ่ง หรือเป็นที่มาของศัพท์ที่ArmMear แม่งชอบใช้หลังจบเกมนะฮะว่า ตรงกลางเนี่ยมันจะสามารถตั้งได้สโคเนี่ยบอกว่าความแตกต่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มีในเกมวันนี้แล้วก็ที่หายไปเลยนะ ในหลายเกมที่ผ่านมา นั่นคือคริสเตียนอีริกเซนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพในการแจกจ่ายบอลออกบอลของเขา คือจุดที่สร้างความแตกต่างชัดเจนมากที่สุดเหลือเกิน บางครั้งคุณแค่ต้องการผู้เล่นสักหนึ่งหรือว่า2คน ที่จะลงมาแล้วเชื่อมบอลทำให้ทีมเนี่ยทั้งทีมมันเข้าหากันได้ คุณภาพในการแจกจ่ายบอลจ่ายบอล สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคริสเตียนอีริกเซนคือคนคนนั้น แล้วก็ในตอนนี้ก็ยังหาคนที่ทดแทนอีริกเซนไม่ได้ พอสโคกล่าว แล้วก็ควันหลงหลังจบเกมนะครับนัสซา เข้าชมเกมร่วมกับเซอร์เดฟผู้อำนวยการกีฬาของอินีออส นัสซานะครับเคยทำงานร่วมกับเทนฮากที่อาแจกอัมสเตอร์ดัม แล้วก็ เซอร์จิมกลุ่มทุนอินีออสเข้า take หุ้น 25% ซึ่งเซอร์เดฟก็ถือว่ามาในนามของอินีออสนะเข้ารับชมเกมในนัดนี้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่มีการยืนยันว่านาซาจะมาทำงานร่วมกับบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดหรือไม่ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเพราะตราบใดก็ตามนะครับที่ตำแหน่งสำคัญสำคัญของบอร์ดบริหาร ยังไม่ได้มีการวางตัวแบบสมบูรณ์ 100% อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้และณตอนนี้นาซาก็ไม่ได้ทำงานกับอาแจกแล้วด้วย ส่วนอีกคนที่กลับมาคือ RVP โรบินฟานเพอร์ซี่นะครับก็มีภาพถ่ายคู่กับนาซา พิธีกรก็ไปถามว่ายินดีมากๆที่คุณกลับมานะ คุณถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแมนยูไนเต็ดคุณรู้สึกอย่างไรบ้างโรบินในค่ำคืนวันนี้ ฟานเพอร์ซี่บอกว่าใช่เลยนะผมรู้สึกถึงเรื่องนั้นในการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไม่ใช่แค่ในสนามนะผมรู้สึกถึงตามท้องถนนด้วย คือบ่ายวันนี้เนี่ยมีแฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนเข้ามาทักทายพูดคุยกับผมอยู่เหมือนเดิมมันยอดเยี่ยมมากๆการต้อนรับที่น่าอบอุ่นแล้วก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งผมมีความสุขมากๆข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟเปิดเผยเรื่องของรายละเอียดในการเซ็นสัญญาซื้อหุ้นของแมนยูไนเต็ดนะครับระหว่างตระกูลเกลเซอร์กับเซอร์จิม ระบุว่าจะไม่มีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นก็คือตระกูลเกลเซอร์และก็เซอร์จิมอย่างน้อยๆนะครับ3ปีต่อจากนี้โดยเงินที่หามาตั้งเป้าไปอยู่ที่การลงทุนไปที่สโมสรนะครับ จะไม่มีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะก็คือตระกูลเกลเซอร์นะครับแล้วก็เซอร์จิม คือสโมสรจะไม่ต้องจ่ายเงินปันผลให้คือเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาเขียนว่าผู้ถือหุ้นซึ่งเรานะครับก็ต้องนับรวมเซอร์จิมเพราะว่าเขากำลังจะมาถือหุ้น 25% ถูกไหม แต่แน่นอนแหละ เขาคงไม่ได้โฟกัสหรือว่าหมายถึงเซอร์จิมหรอกเขาหมายถึงไอ้เกลเซอร์ไอ้ปิงที่แม่งเอาเงินปันผลเข้ากระเป๋านะครับมาโดยตลอด แต่มีการยืนยันว่าจะไม่มีการจ่ายเงินปันผล ให้กับผู้ถือหุ้นของสโมสรนะก็คือไอ้เกลเซอร์ อย่างน้อยๆนะครับ3ปีต่อจากนี้แล้วก็เงินในส่วนตรงนี้นะครับตั้งเป้า นำไปลงทุนกับทางสโมสรแทนเป็นข้อดีมากๆนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เกลเซอร์แม่งถืออำนาจได้รับเงินปันผลรวมกันไปแล้วเนี่ยกว่า150ล้านปอนด์โอ้โห แม่งเอ้ย ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์รัวๆนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ